บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุข คือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอ มานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์
สวัสดีครับคุณฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวันนะครับ สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยภารกิจมานาประจำวัน ผมสันทัศน์นะครับรับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่3เดือนตุลาคม ในหัวข้อเรื่อง ตัวบั่นทอน และพระวจนะของพระเจ้าที่จะนำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏอยู่ใน พระธรรม2โครินธ์ บทที่4ข้อที่7ถึงข้อ18นะครับ พระธรรม2โครินธ์บทที่4ข้อที่7ถึงข้อ18ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและก็เนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า แต่ว่าเรามีของมีค่านี้อยู่ในภาชนะดินเพื่อให้เห็นว่า ฤทธิเดชอันเลิศนั้นเป็นของพระเจ้าไม่ได้มาจากตัวเราเอง เราถูกขนาบรอบข้าง แต่ก็ไม่ถึงกับกระดิกไม่ไหว เราจนปัญญาแต่ก็ไม่ถึงกับหมดมานะ เราถูกข่มเหงแต่ก็ไม่ถูกทอดทิ้ง เราถูกตีลงแล้ว แต่ก็ไม่ถึงตาย เราแบกความตายของพระเยซูไว้ที่กายเราเสมอ เพื่อว่าชีวิตของพระเยซูจะปรากฏในกายของเราด้วย เพราะว่าพวกเราที่มีชีวิตอยู่นั้น ต้องถูกมอบไว้แก่ความตายอยู่เสมอ เพราะเห็นแก่พระเยซู เพื่อว่าพระชนชีพของพระเยซูจะได้ปรากฏในเนื้อหนังของเรา ซึ่งจะต้องตายนั้น เหตุฉะนั้นความตายจึงกำลังออกฤทธิ์อยู่ในเรา แต่ชีวิตกำลังออกฤทธิ์อยู่ในท่านทั้งหลาย เพราะเรามีใจเชื่อเช่นเดียวกับผู้ที่เขียนไว้ว่า ข้าพเจ้าเชื่อ เหตุฉะนั้นข้าพเจ้าจึงพูด เราก็เชื่อเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราจึงพูด เรารู้ว่า พระองค์ผู้ทรงให้พระเยซูเจ้าคืนพระชน จะทรงโปรดให้เราเป็นขึ้นมาโดยพระเยซู และจะทรงพาเราเข้ามาเฝ้าพร้อมกับท่านทั้งหลาย เพราะว่าสิ่งสารพัดนั้นเป็นไปเพื่อประโยชน์ของท่านทั้งหลาย เพื่อว่าเมื่อพระคุณมาถึงคนเป็นจำนวนมากขึ้น ก็จะมีการขอบพระคุณมากยิ่งขึ้น เป็นการถวายพระเกียรติแด่พระเจ้า เหตุฉะนั้นเราจึงไม่ย่อท้อ ถึงแม้ว่ากายภายนอกของเรากำลังทรุดโทรมไป แต่จิตใจภายในนั้น ก็ยังคงจำเริญขึ้นใหม่ทุกวัน เพราะว่าการทุกข์ยากเล็กๆน้อยๆของเรา ซึ่งเรารับอยู่ประเดี๋ยวเดียวนั้น จะทำให้เรามีศักดิ์ศรีถาวรมากหาที่เปรียบไม่ได้ เพราะว่าเราไม่ได้เห็นแก่สิ่งของที่เรามองเห็นอยู่ แต่เห็นแก่สิ่งของที่มองไม่เห็น เพราะว่าสิ่งของซึ่งมองเห็นอยู่นั้นเป็นของไม่ยั่งยืน แต่สิ่งซึ่งมองไม่เห็นนั้นก็ถาวรนิรันดร์ คุณผู้ฟังครับผมรู้สึกว่าตัวเองมีความผิดปกตินะครับ มันเริ่มด้วยอาการระคายคอผมก็คิดในใจว่าแย่แล้ว อาการระคายคอนั้นนะครับกลายเป็นไข้หวัดใหญ่ ที่เป็นระยะเริ่มต้นของโรคหลอดลมอักเสบ ไข้หวัดใหญ่ก็กลายเป็นไอกรน และไอกรนนี้เองได้กลายเป็นปอดอักเสบ คุณผู้ฟังครับเป็นเวลาถึง8สัปดาห์นะครับกับการไออย่างรุนแรงจนลำตัวแทบแตกเป็นเสี่ยง โรคไอกรนนี้นะครับมีที่มาสมกับชื่อจริงๆมันทำให้ผมถ่อมใจ ผมไม่คิดว่าตัวเองจะแก่ขนาดนั้น แต่ผมก็อายุมากพอที่จะเริ่มคิดถึงว่าตัวเองนั้นแก่แล้ว สมาชิกคนหนึ่งในกลุ่มย่อยที่คริสตจักรมีชื่อตลกๆสำหรับปัญหาสุขภาพที่โจมตีเมื่อเราอายุมากขึ้นว่าตัวบั่นทอน แต่ก็ไม่มีอะไรที่น่ารักเลยนะครับเมื่อตัวบั่นทอนนี้ปฏิบัติการของมัน คุณผู้ฟังครับ ในพระธรรม2โครินธ์บทที่4นะครับเปาโลเองก็ได้เขียนถึงตัวบั่นทอนในแบบที่ท่านพบ และในบทนี้เองนะครับที่ได้บันทึกถึงการถูกข่มเหงที่ท่านและก็เพื่อนร่วมงานต้องทน การทำพันธกิจให้สำเร็จนั้นนำมาซึ่งความเหนื่อยล้าจนหมดกำลังนะครับและท่านก็ยอมรับว่า กายภายนอกของเรากำลังทรุดโทรมไป แต่ถึงแม้ร่างกายจะเสื่อมถอยจากอายุ การถูกข่มเหงและสภาพแวดล้อมที่หนักหนาสาหัสเปาโลยังคงยึดมั่นในความหวังที่ทำให้ท่านนะครับไปต่อได้ ท่านยังได้กล่าวต่อไปว่าแต่จิตใจภายในนั้นก็ยังคงจำเริญขึ้นใหม่ทุกวัน คุณผู้ฟังครับท่านยังเน้นย้ำว่าการทุกข์ยากเล็กๆน้อยๆซึ่งเรารับอยู่ประเดี๋ยวเดียวนั้นเทียบไม่ได้กับสิ่งที่เราอยู่นั่นก็คือ ศักดิ์ศรีถาวรมากหาที่เปรียบมิได้ คุณผู้ฟังครับ แม้ในยามค่ำคืนที่ผมกำลังเขียนอยู่ในขณะนี้นะครับกรงเล็บของตัวบั่นทอนยังเกาะแน่นที่หน้าอกของผม แต่ผมรู้ว่ามันไม่ใช่บทสรุปของชีวิตผมและของทุกคนที่ยึดมั่นอยู่ในพระคริสต์ คุณผู้ฟังครับขอให้คุณได้ใช้เวลาคิดและใคร่ครวญดูว่า ตัวบั่นทอนอะไรที่กำลังมีผลต่อชีวิตของคุณ หรือคนที่คุณรักอยู่ในขณะนี้ นะครับและอะไรที่จะช่วยให้คุณรักษาความเชื่อและความหวัง ในช่วงเวลาที่จะต้องต่อสู้หรือท้อแท้กับปัญหาสุขภาพ และมาถึงในช่วงสุดท้ายของมานาประจำวันนะครับช่วงเวลาที่เราจะร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระเจ้าพระบิดา แม้ขณะที่ร่างกายของเรากำลังเสื่อมโทรมไป พระองค์เจ้าข้า ขอพระองค์ได้ทรงโปรดช่วยให้ข้าพระองค์ทั้งหลาย มองปัญหาทางร่างกายผ่านสายตาแห่งความหวังในพระเยซู และในสง่าราศีที่พระองค์ทรงสัญญานั้น จึงอธิษฐานและกราบทูลต่อพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับ ถ้าคุณผู้ฟังท่านใดนะครับต้องการติดต่อสื่อสารมายังทีมงานผ่านช่องทางดังนี้นะครับจดหมายหรือไปรษณียบัตร จากหน้าซองส่งถึงภารกิจมานาประจำวัน ตู้ปน35ปนฝหัวหมาก กรุงเทพ10243ผ่านทางเว็บไซต์นะครับที่ www.thaiodb.org และสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับผ่านหมายเลขโทรศัพท์ 02 718 5166-7 และทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันนะครับสร้างสรรค์และผลิตรายการโดยภารกิจมานาประจำวันผมสันทัดพร้อมทีมงานล่ำลากันไปก่อนพบกันใหม่ในวันต่อไป สำหรับวันนี้ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีครับ
ผู้ที่รอคอยจะได้ตามพระสัญญา เชื่อฟังให้พระองค์นำทุกครา เรื่องราวที่ร้ายอันตรายที่เข้ามา พระองค์จะทรงคุ้มครองตัวข้า แม่น้ำลึกเท่าใด ภูเขาสูงแค่ไหน ขอเพียงมีพระองค์ที่ข้าไว้ วางใจ ชีวิตหรือความตาย ไม่อาจพรากข้าต่อไป สัญญาที่มีไว้ไม่เคยเปลี่ยน ผู้ที่รอคอยจะได้ตามพระสัญญา เชื่อฟังให้พระองค์นำทุกครา เรื่องราวที่ร้ายอันตรายที่เข้ามา พระองค์จะทรงคุ้มครองตัวข้า แม่น้ำลึกเท่าใด ภูเขาสูงแค่ไหน ขอเพียง มีพระองค์ที่ข้าไว้ วางใจ ชีวิตหรือความตาย ไม่อาจพรากข้าต่อไป สัญญาที่มีไว้ไม่เคยเปลี่ยน ชีวิตหรือความตาย ไม่อาจพรากข้าต่อไป สัญญาที่มีไว้ไม่เคยเปลี่ยน